จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรในบ้านเรากันบ้างครับ ล่าสุดในที่จังหวัดภูเก็ตพบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรเพิ่มอีก สอง คน เป็นหญิงไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน หลังพบประวัติทั้งสองคนเนี่ยไปสัมผัสใกล้ชิดกัน ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วนะครับ ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก สิบเอ็ด คนเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสังเกตอาการครับ ผู้ติดเชื้อคนแรกที่ตรวจพบฝีดาษวานรเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบเจ็ด ปี อาชีพพนักงานบริการแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต ส่วนคนที่สองเป็นชายชาวเยอรมันอายุ ห้าสิบสี่ ปี พบว่าติดเชื้อจากหญิงไทย หลังพบประวัติว่าทั้งสองคนสัมผัสกันแบบใกล้ชิด ไปดูไทม์ไลน์นะครับ พบว่าหญิงไทยที่ติดเชื้อเนี่ยเริ่มป่วยตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน เริ่มมีอาการไข้ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตัว ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด ไปซื้อยารับประทานเอง แล้วก็เริ่มมีผื่นที่บริเวณก้น มีตุ่มน้ำใส ตุ่มนูนแดง แล้วก็ตุ่มหนองทั่วร่างกาย ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ได้เข้ารับการรักษา แล้วก็ให้ข้อมูลว่า ระหว่างมีอาการป่วยได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับชายชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสี่ ปี ก่อนที่แพทย์จะให้ชายคนดังกล่าวเข้ามาร่วมสอบสวนโรค โดยพบว่าทั้งสองคนเนี่ยป่วยเป็นฝีดาษวานรทำให้หญิงไทยกลายเป็นผู้ป่วยฝีดาษวานรคนที่ เก้า และชายชาวเยอรมันเป็นผู้ป่วยฝีดาษวานรคนที่ สิบ ตอนนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงอีก สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ก็เป็นมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง แปด คน แล้วก็สัมผัสเสี่ยงต่ำอีก สาม คน ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่เชิงลุกหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มด้วยครับ